ได้แม็กเดิมๆนะคะ จากโรงงานนะคะ มีกล้องหลังด้วยนะ เซ็นเซอร์หลังก็มีนะคะ รถเดิมๆนะคะ แม็ก liner เป็นไรล่ะ เกียร์ออโต้หนังสือตรวจการรับรองคุณภาพรถนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่เสน่ห์รถบ้านสองถนนซ่อมสร้างปทุมธานีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพามาดู สี่ ประตูเกียร์ออโต้สภาพเดิมๆ สวยๆ เลยนะคะ กับเจ้าคันนี้เลย Toyota Hilux Revo Prerunner Entry Double Cab ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ คันนี้บอกเลยว่าสวยสภาพดีมากทุกคนสภาพนางฟ้าเลย กระจังหน้าเอยอะไรเอยนะคะ คือดีมากนะทุกคนไฟหน้าไม่ติดเหลืองนะคะ สว่างสว่างใสๆเลย อันนี้ได้แม็กเดิมๆนะคะ จากโรงงานนะคะ ดอกยางเต็มๆอยู่เลยนะคะ กระจกเป็นกระจกพับไฟฟ้า แล้วก็มีตรงนี้เป็นโครเมียมนะคะ มีคิ้วกันศาสตร์มาพร้อมนะคะ ด้านข้างสวยๆ ไม่มีชนมาแน่นอนนะคะ ตัวเม็ดอาร์คบอกเลยเดิมๆ ชัดแจ๋วนะคะ จากโรงงานเลยนะน็อตทุกตัวไม่มีรอยแกะมีรอยถอดนะคะ ไม่มีรอยประแจแม้แต่นิดเดียวนะคะ ทุกคนรถเดิมๆนะของเราเน้นขายรถเดิมนะคะ สวยๆ ใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มและตอนนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะคะ เห็นไหมเม็ดอาร์คบอกแล้วว่าสวยนะ หรือถ้าใครอยากดูรถตัวจริงมาที่เสน่ห์รถบ้านได้เลยนะคะ อยู่จังหวัดปทุมธานีนะคะ ท้ายสวยๆ ไม่มีชนมาแน่นอนนะคะ มีกล้องหลังด้วยนะ เซ็นเซอร์หลังก็มีนะคะ แล้วก็มีกันชนช่วงล่างเดิมสภาพดียางอะไรครบครบเลยนะคะ เราไม่มีการ remap หรือตัดต่อตัดแต่งมาแน่นอนนะคะ ทุกๆอย่างรถเดิมๆนะคะแม็ก liner เป็นไรล่ะ สภาพดีนะคะน็อตตรงนี้ไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะคะ ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะคะ ตรงนี้ไม่มีตกไม่มีใช้งานหนักนะคะ ด้านข้างด้านนี้นะคะ บอกเลยว่าสวยๆเลยนะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันก่อน โอ้โห เสียงรถเรือ อ่า นี่นะคะ เม็ดอาร์คสวยๆเลย ชุดเครื่องมือ นี่เลยนะคะไปเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันต่อดีกว่า ข้างหน้า ข้างหน้า ด้านข้าง โอเค สวยๆนะคะ สีเดิมๆนะเคาะออกไปบังใสแจ๋ว อ่า เห็นไหม สวยๆ เม็ดอาร์คชัดแจ๋วนะคะน็อตทุกตัว สติกเกอร์เดิมจากโรงงานก็ยังแปะอยู่นะคะ ไม่มีไม่มีแกะนะ แล้วก็นี่เลยคันนี้ได้กุญแจรีโมทสองดอกนะคะไปเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันต่อดีกว่า ภายในนะคะบอกเลยว่าสวยสภาพดีมากนะ ทุกคนกว้างๆเลยนะคะ คันนี้จะได้เป็นเบาะผ้านะคะ สภาพดีทั้งคันไม่มีขาดเลย แล้วก็ได้หน้าจอ touch screen นะคะ เดิมๆจากโรงงานนะคะ เกียร์ออโต้มีโหมดขับขี่ด้วย สอง โหมด พวงมาลัย multifunction นะคะ คอนโซลด้านหน้าบอกเลยว่าสภาพดีสวยๆเลยนะคะ ทุกคนอ่าแล้วก็นี่เลยข้างบนนี้นะคะมีมีกล้องกล้องหน้ากล้องหลังมาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูตรงนี้นิดนึงนะคะ คันนี้ก็จะมีใบระบุราคาชัดเจนนะคะ ของเราหน้าร้านมีทุกคันนะ มีเล่มพร้อมนะคะ ระบุราคา ปีอะไรแล้วก็มีรุ่นอะไรนะคะ ผ่อนเท่าไหร่นะคะ แล้วก็นี่เลยนะคะอาจะมีอย่างนี้ให้ทุกคันเลยนะคะ หนังสือตรวจการรับรองคุณภาพรถนะคะ จากวันทวินสเปคนะคะ คันนี้ได้ ห้า ดาวนะคะเขาก็จะตรวจพวกระบบเบรกแล้วก็ทุกอย่างในรถเลยนะคะ ด้านบนของคันนี้นะคะ เนียนกริบไฟติดทุกจุดนะคะ พี่ๆสวยๆสว่างสว่างเลยนะคะ ตรงนี้มีกระจกสองหน้าให้ด้วยนะคะ เลขไมล์ของคันนี้นะคะอยู่ที่ หนึ่งแสนนะคะ หาแล้วตกปีประมาณ สองหมื่น นะคะ ปกติเลยนะคะ ไมล์แท้ด้วยเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อดีกว่า ห้องเครื่องนะคะบอกเลยว่าสวยสะอาดสภาพดีนะคะ มาพร้อมเครื่องยนต์ สองจุดสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะ เครื่องเดิมฟิตไม่รั่วไม่ซึมสตาร์ทติดง่ายนะคะไปเดี๋ยวเราฟังเสียงเครื่องยนต์กัน ตัวคานนะคะ เรามาดูตัวคานกันต่อนะคะ คานเดิมนะคะสวยๆเลยนะคะ คานเดิมๆจากโรงงานนะ ไม่มีชนไม่มีแกะมาแน่นอนนะคะ ทุกคนอะไหล่เดิมหมดเลยนะคะน็อตฝากระโปรงเนียนกริบนะคะ ฝากระโปรงเดิมมีแผ่นกันความร้อนไหมด้วยนะคะ ทางเราเปลี่ยนถ่ายของเหลวก่อนส่งถึงมือลูกค้าทุกคันนะคะ แล้วก็รับประกันเครื่องเกียร์สูงสุดหนึ่งปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลด้วย โปรโมชั่นพิเศษเฉพาะภายในเดือนนี้นะคะ ใครที่สนใจเอาไปเลย หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ราคานี้เฉพาะลูกค้าที่ทักเพจเข้ามาเท่านั้นนะ ใครที่สนใจสี่ประตูเกียร์ออโต้สวยๆแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อเข้ามาตามนี้ได้เลย หรือว่าทักเพจ Facebook ของเราเข้ามานะคะ ทางเรามีสี่เพจตามนี้เลย แล้วก็มีต่อสองช่องทางนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ ใครที่มีรถรุ่นไหนในใจ หรือว่าสนใจรถรุ่นไหน สามารถคอมเมนต์หรือว่าทักเพจเข้ามาได้เลย อยากได้รถสวยตรงปกไม่จกตามมาที่นี่เลยเสน่ห์รถบ้านสอง